โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มีอยู่กันในเกม Minecraft นะครับ วันนี้จะเอาชีวิตรอดเป็น EP ที่1นะ วันนี้ผมจะมาเล่น
Happy Happy
โอ้โหเอ้ยเชี่ย นี่เอาชีวิตรอดไม่ใช่ PVP นะเฮ้ย
Happy Happy
ผมจะมาเฮ้ย เดี๋ยวผมจะมา
<laughs>
เล่น2คนนะครับ เล่นกับโบทนะครับ เห็นยังกำตามสนอง <laughs> กำตามสนอง
เอานี้กระโดดเอง
เออทำไมแม่งเลย ตัดไม้กัน
ตัดไม้โอเคตัดไม้
นี่เดี๋ยวให้ดูสกินง้อเท่ไหมล่ะ
เอาตัดไม้จะตัดไม้
เฮีย
ตัดไม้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 
ตัดไม้ไม่ใช่ตัดดิน
ตัดไม้ตัดไม้ ไม่เจอหินเลยฮะ โอ้ย
ตัดไม้ต่อ ตัดไม้ต่อ เฮ้ย เอ้ยบอกให้ตัดไม้ต่อ
ฟ้า ท้องฟ้าสวยดี
ฝากตัวรับใช้นายเป่าหัวสุดใจไม่เคยผ่านไปลมบิดคิดภาคภูมิใจไปตัดไม้
ไอ้เหี้ยกูตก
ตัดไม้
ไป
ไม่ใช่ตัดดิน
ตัดไม้กัน
อ้าวไอ้เหี้ยกูค้าง
ไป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 ตัดไม้กันไปไป
เอ้ย
ไปไปไปตัดไม้ ไปไปไป เฮ้ย ช่วยเธอ
ยายา ยายา
นี่คือการผจญของเรา เนี่ยมาตะจัน
<laughs> รัวใจไม่รู้เลย
มันมีโปร มันมีโปร ถ้าจะมีโปรก็แค่มีเพชร เราเอาแอป MCE มาเฉยๆนะครับถ้าไม่เอามา มันเล่นด้วยกันบ่ได้ บ่ได้จังแซ่
แต่เราเอาแอปโกงมาเพื่อว่ามันจะไอ้นั่นนะถ้าเราไม่เอาแอปโกงมามันจะเล่นด้วยกันไม่ได้
เฮ้ยเร็ว
ว้าว
นะโมตัสสะ ตัดไม้ไม่พอ
ไม่ใช่พระนะเป็นคนเฮ้ย
เดี๋ยวนี้จะไปจิบเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นคนนะเฮ้ยไม่ใช่เป็นพระ
นะโมตัสสะ ช่วย นั่งสมาธิกัน
โยมโยมอย่าทำแบบนี้นะน้องนะจำไว้นะโยมนะ อย่าทำแบบนี้อีกนะโยมนะ จะตัดไป
อาตมาตัดไม้
30 อัน
อาตมาตัดไม้อาตมาตัดไม้
เฮ้ย20พอแล้ว
คุยทำไมเงียบวะ ก็ไปแล้ว
ตัวแค่20อะให้ข้าตัดต้นนี้เสร็จ
ยอยอรอในกอยอ
โอ
ยอ้
ยแหลก
ยอ ยอยอรอในก
แหลก แหลกไม่ใช่แหลก
ยอ ยอ
เอาเหี้ย
ทำไมวัวมันเยอะจังวะ ตายห่าตายห่า ตายห่า
มึงอะตายหาก่อนไหม
เอ้ยมือกูไฟด้วยมือกูไฟมือกูติดไฟมือกูติดไฟอ้อมือโคตรเท่
จะเชี่ยอะไรวะเนี่ย
<coughs> ตายตายวัววัวตาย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  เย็ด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 ไม่ยอมตายไม่ยอมตายงั้นเนาะ ราม เจอกู มันเจอกู
ดาบ พีเอ็ก
มันเจอกู เฮ้ยเพื่อนอยู่ไหนวะหนังหนังเปล่า
ยัน ไม่เอา กูจะไปเข้าเหมือง
กูฆ่าวัวมาได้หนัง
เนี่ยนะเหมือง
กูได้หนังมาตั้ง60 อัน กูได้หนังมา60 อัน เอาไหมเพื่อน เอาเปล่าเพื่อนหนัง60 อันนะ เอาเปล่าเพื่อน
60ป่ะ เฮ้ยเอามาจากไหนวะ
ฆ่าวัว
ข้าววัวได้60อันเลยเหรอวะเนี่ย
เออมันมีอยู่สี่มันมีอยู่สามมันมีอยู่30 ตัว เอาหน่อยไหมเพื่อน
ในมือฆ่าด้วยมือไอ้วัดเจอ โคตรเลวเลยสัส
แล้วก็ได้เนื้อมา48 อัน แล้วก็ไปปิ้งมา
คุยมึงโกงวะเนี่ย
เออ